โอ้ย นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะก๋วยจั๊บขาหมูก๋วยจั๊บขาหมู นี่ มีเต้าหู้ด้วย เดี๋ยวต้มให้มันเดือดนานกว่านี้หน่อยแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่หมูกรอบ หมูกรอบลงไป มากินกันจ้า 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 นี่ต้มก๋วยจั๊บอยู่ ก๋วยจั๊บ เดี๋ยวดูซิว่าเส้นสุกหรือยัง เส้นสุกเราก็เทน้ำออก อืม เส้นใสละเทน้ำออก มันจะได้น้ำมันจะได้ไม่เหม็น ไม่งั้นมันเหม็น เส้นมันอะ น้ำมันจะเหม็น ทำให้ให้แบบมันมีกลิ่น ปิด ไม่งั้นก๋วยจั๊บมันมีกลิ่น ไป เดี๋ยวไปเอา กระบวยอีกรอบ เฮ้ย เอากระบวยมาตัก โอ้ยร้อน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  ร้อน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  โอ้ยร้อน ร้อน นี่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 อยากให้คุณผู้ชมดู นี่จ้ะเต้าหู้ร้อนๆเลย แล้วก็ตัก ตักอันนี้ ใส่ลงในน้ำนี่เลย น้ำก๋วยจั๊บ อันนี้ไส้หมูไง นี่นี่คากิก๋วยจั๊บขาหมูก๋วยจั๊บขาหมู นี่น่ากินไหมคะ นี่ใส่ลงไปเลย นี่ใส่ลงไปเลยค่ะ โอ้ยน่ากินฝุดๆน่ากินฝุดๆเดี๋ยวเอาเอาหมูกรอบเนี่ยใส่ลงไปต้ม นี่เห็นไหมคะ มันเป็นน้ำแข็งแล้วก็ใส่ลงไป ให้มันสะดุ้งน้ำหน่อยก็พอ เดี๋ยวมันจะไม่กรอบ เดี๋ยวให้มันแบบมันเป็นน้ำแข็ง อ่ะ มากินกัน มากินกันจ้า มากินกันจ้า น่ากินไหม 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 อืม อ่ะ แล้วเราก็มี อันนี้ พริกน้ำส้มใส่มันจะได้ไม่หก หมูกรอบมันเป็นน้ำแข็ง ให้มันแบบหายเป็นน้ำแข็งก็พอถ้าต้มนานมันจะไม่กรอบ อ่ะปิดไฟเลยเดี๋ยวมันไม่กรอบ อือหือ นี่ อันนี้เราจะมีพริกน้ำส้มแบบนี้แบบที่ว่ากินกับ ขาหมู กินกับขาหมู มาจ้ะมาจ้ะ ก๋วยจั๊บขาหมูก๋วยจั๊บขาหมู มากินกันจ้า เอามาดูกันจ้ะ นี่จ้ะ น่ากินไหมจ้าน่ากินไหมจ้าน่ากินไหมจ้า อืม เต้าหู้ อืม อืมอร่อยอืม อืม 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 ก๋วยจั๊บ ผักคะน้ากินผักหน่อย อืม นี่หมูกรอบหมูกรอบ อืม อืมอร่อยมาก อืม หมูกรอบหมูกรอบอ้าปากอ้าปาก อืม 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 แจ็คแฟนฉัน เจอครูแนท หงอยเลย <laughs> ขืนจนแบบ หน้าแดงเลยแจ็คแฟนฉันนะ โดนครูแนทจู่โจมอะ มาเกษรินอะ รายการแฟนฉันหนึ่งคืนไง แนทเกษรินเขาจู่โจมจนไอ้แจ็คมันไปไม่เป็นเลย <laughs> มันอายจนหน้าม้วนต้วนเลยแจ็ค ถ้าไปดูได้ อี พี สาม หมูกรอบอร่อยมากหมูกรอบอร่อยมากหมูกรอบ อืม นะครับคุณผู้ชมดู บางคนเพิ่งมาดูยังไม่เห็นไง ว่ามันน่ากินขนาดไหน อันนี้หมูกรอบฉันทำขายเองนะ ร้านคันนาบิดคันนาบิดคันนาบิดอ่ะก๋วยจั๊บไง อืม เนี่ยเห็นไหม หมูกรอบอ่ะฉันทำขายเองร้านฉัน ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บใส่หมูกรอบ ขายเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ นี่นี่ ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บ อืม อืม แต่กล้องทำเองนะแต่กล้องเก่งมาก เยาวราชอายเลย แต่กล้องอ่ะเป็นคนทำหมูกรอบเอง เก่งมากมาก พรุ่งนี้มากินได้ เที่ยงถึงหกโมงเย็นเที่ยงถึงหกโมงเย็น ก๋วยเตี๋ยวหมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยจั๊บ กระเพาะปลา อืม เต้าหู้เต้าหู้ อืม อืม ขาหมูขาหมู ก๋วยจั๊บใส่ขาหมู ใส่ไส้หมูใส่หมูกรอบ เฮ้ยเต้าหู้นี่ไงคากิคากิ อาปากอ้าม อืมอืมอืม คากิคากิ อืม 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 คากิกับไส้หมู อืม เราจิ้มน้ำจิ้มไง มันมีน้ำจิ้มให้จิ้มไง อ๋อ อาปากอาปากหมูกรอบ อืม อืม แชร์ไปสิ นี่ไงมันมีน้ำจิ้มให้จิ้ม อืม เดี๋ยวหมูกรอบขึ้นก่อนแต่มันนิ่มหมดมันไม่กรอบ หมูกรอบคุณผู้ชม เดี๋ยวมันจะไม่กรอบ เมื่อกี้หมูกรอบมันเป็นน้ำแข็งไง เราก็เลยเอาลงไปแช่น้ำร้อนให้มันหายเป็นน้ำแข็งไง แต่ว่าถ้ามันนานกว่านี้มันจะไม่กรอบไงคุณผู้ชม มันจะกลายเป็นนิ่มไปเลย เอารีบเอาขึ้นอุ้ยกล้วยหล่น มันจะได้กรอบ อุ้ยกล้วยหล่นกล้วยหล่น อ่ะเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู ไม่งั้นมันไม่กรอบไง เอาวะ อ่ะให้ดูให้ดูจ้ะหมูกรอบจ้ะ นี่จ้ะเห็นไหมจ้าเห็นไหมจ้าเห็นไหมจ้า หมูกรอบจ้า เดี๋ยวมันจะไม่กรอบ ตากล้องเป็นคนทำนะทำอร่อยมากหมูกรอบเก่งมากตากล้อง นี่ก๋วยจั๊บก๋วยจั๊บนี่พริกนี่ไงพริกเห็นไหมปะ เว้ย อืม หมูกรอบ อืม อืม โอ้ยอร่อยมาก ก๋วยจั๊บใส่ขาหมูคากิไง นี่คากิคากิ แล้วก็ไส้หมูอืม อืม อืม คากิคากิ เห็นคากิไหมอ้าปากอ้าปากอ้ำอ้ำอ้ำ อืม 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 อร่อยมาก ขาหมูขาหมู น้ำจิ้มหน่อยอืม อืม ขาหมูอร่อยมาก อืม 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 อร่อย เยาวราชสู้ไม่ได้เลย ร้านคานาบิดคานาบิดคานาบิด ทางเดินระหว่างใบหยกถึงไปใบหยกสองเที่ยงถึงหกโมงเย็นขายเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์ อืม รับสมัคร รับสมัครนะ กุ๊กทำอาหาร ให้เดือนละสามหมื่น ทำงานตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงหกโมงเย็นจันทร์ถึงเสาร์ให้หยุดวันอาทิตย์ เดือนละสามหมื่นสามหมื่น โทรมาเลยศูนย์แปดหนึ่งหกสามศูนย์สี่หกสองสอง ไลน์มาก็ได้ แอท ลีน่า ดอท แก๊ง แอท ลีน่า ดอท แก๊ง อืม อ้าวขวัญใจน่ารักแม่ผัวฉันมาละ อ่ะแม่ผัวจ๋าลูกสะใภ้ป้อนก๋วยจับก๋วยจับอ้าปากจ้ะแม่ผัว อืม แม่ผัวมาดูแล้วแม่ผัวมาดู ขวัญใจน่ารักนี่ก็เป็นแม่ของแจ็คแฟนฉันเนี่ยเนี่ยก็ดูอยู่ อ่ะแม่ผัวอ้าปาก ตือหวนตือหวนตือหวน อืมกับปึ๊กกับ แม่ผัวมาดู ต้องเอาใจแม่ผัว อ้าปากจ้ะ แม่เปิ้ลขวัญใจน่ารัก อืม อืม มีตือหวนตือหวนตือหวน อ่ะตือหวนจ้ะตือหวนจ้ะตือหวนจ้ะ อืม อ่ะขวัญใจน่ารักอ้าปาก อืม พี่เปิ้ล แม่เปิ้ล แม่ของ แจ็คแฟนฉันอะแจ็คมันขี้อายเหรอทำไมมันเจอผู้หญิงมันอายจนโอ้โห เหมือนใครอะแม่เปิ้ลเหมือนพ่อเขาเหรอเหมือนพี่อะ แจ็คเหมือนพี่หรือเหมือนพ่อเขา เอาให้ดูหมูกรอบให้ดูหมูกรอบ หมูกรอบ นี่นี่เห็นไหมน่ากินไหมน่ากินไหมอันนี้เดี๋ยว ตักใส่ตู้เย็น เนี่ยหมูกรอบหมูกรอบเห็นไหมคะ เอาแจ็คมันแจ็คมันขี้อายมันเจอ อี พี สามนะ แฟนฉันหนึ่งคืน YouTube Channel แจ็คแฟนฉันคนกดตั้งแปดแสนไลค์ละ อายจนหน้าแดงเลยแจ็ค โดนนักกิษรินลุกไง ต้องถามแม่เปิ้ล <laughs> มันใจน่ารักแบบการแสดงลูกสะใภ้ <laughs> แจ็คมันขี้อาย มันเจอผู้หญิงมันอายม้วนต้วนเลยคุณผู้ชม อ่ะ อันนี้นะคะคุณผู้ชม พี บี Furniture นะบริษัท พี บี Furniture จำกัด ศูนย์ หก ห้า ห้า เจ็ด ห้า แปด สาม ตัวแล้วก็ ศูนย์ เก้า สี่ สอง ห้า เจ็ด แปด เก้า แปด แปด นะคะ ศูนย์ สอง กับ สี่ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สาม ห้า นะคะคุณผู้ชมอ่ะมีลายมี มีอะไรนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เขาขายสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูอันนี้เห็นไหมคะ อันเนี้ยหัวเส้งหงเนี่ยโต๊ะทั้งหมดเนี่ยสั่งจากจากจากบริษัท พี บี Furniture เนี่ยมาเป็นสิบปีเลยนะคะคุณผู้ชม เนี่ยมาเป็นสิบปีแล้วเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมดูนะ นี่นี่นี่ นี่นี่เห็นเก้าอี้ไหม เนี่ยชุดหนึ่งแค่หลักพันเองนะคะหลักพันเนี่ยเอาว่าไม่ใช่ว่าเฉพาะร้านค้าที่เขาเป็นร้านขายอาหารนะคะ อ่าเอาไปใช้ในบ้านก็ได้นี่เขาขายถูกที่สุดในประเทศ ในประเทศไทยเลยคุณผู้ชม ขายถูกมากหลักพันร้านค้าร้านใหญ่ๆโรตีชาชักหัวเส้งหงไก่ย่างห้าดาวของเสียธนินเนี่ยสั่งจากเขาที่เป็นพันๆตัวเลยนะเพราะร้านเขาขายที่สุดขายถูกที่สุดในประเทศไทยเนี่ยอันเนี้ยของร้าน พี บี Furniture หมดเลยนะคะคุณผู้ชมเนี่ย เนี่ย นี่นี่เห็นไหมคะเนี่ยของร้านเขาหมดเลยของร้านเขาหมดเลย อืม นี่ ให้คุณผู้ชมดูเห็นไหมสวยไหมคะหลักพันเท่านั้นเองนะคะเขาขายถูกมากเฟอร์นิเจอร์เขาอ่ะอันนี้เป็นเหล็กนะคะเป็นแบบแม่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 เปิ้ลแม่เปิ้ลขวัญใจน่ารักซื้อไปไปเป็นสนามได้แล้วก็ให้ให้ให้แจ็คแฟนฉันเนี่ยจัดรายการได้เลยนะหลักพันเท่านั้นเองค่ะราคาหลักพันเท่านั้นเองนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะน่ารักน่ารักหลักพันเท่านั้นเอง นี่เก้าอี้แบบนี้ก็มีนะคะหลักร้อยเท่านั้นเองหลักร้อยค่ะนี่เห็นไหมคะกูโรตีชาชักนี่สั่งจากบริษัท พี บี Furniture เนี่ยเขากำลังไปส่งเนี่ยมีหลักฐานให้ดูเลยนี่นี่เห็นไหมคะสวยมากเลยหินอ่อนเห็นไหมคะ อืม โต๊ะยาวก็มีโต๊ะยาวก็มีเห็นไหมคะสวยๆทั้งนั้นเลย นี่นี่แล้วก็นี่เป็นในผับในบาร์เนี่ยนั่งกินเนี่ยดูเก้าอี้เขาสวยมากเลยเห็นไหมคะเนี่ยเก้าอี้เขาอะ ถูกๆนี่ อันนี้ก็ร้านนี้ก็ซื้อโต๊ะจากเขาเนี่ยเห็นไหมคะซื้อโต๊ะจากเขาซื้อโต๊ะจากเขา สวยๆทั้งนั้นเลย สวยๆทั้งนั้นเลยแล้วก็ บริษัทเนี่ย พี บี Furniture เข้าไปใน Facebook เขาก็ได้ พี บี Furniture แล้วเข้าไปในเว็บไซต์ก็ได้แต่เว็บไซต์จะมี ดับเบิลยู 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 พี บี อี Furniture นะคะมีเบอร์โทรโชว์รูมเขาอยู่ที่วัด ตรงไอ้สามพรานไร่ขิงโอ้โหที่หนึ่งไร่นะเขาเปิดบริษัทตั้งแต่อายุยี่สิบสี่ตอนนี้สามสิบสี่คุณปอเก่งมากไม่มีหนี้สินเลยนะนี่ส่งออกไปทั่วประเทศเลยสั่งจากเขาหมดร้านอาหารผับบาร์ ร้านใหญ่ๆหัวเส้งหงไก่ย่างห้าดาวเมื่อกี้กูโรตีชาชักก็สั่งจากเขากระทะอะไรก็สั่งสั่งจากเขาทุกร้านเลยอ่ะในประเทศไทยสั่งจากเขาคุณปอบริษัท พี บี Furniture บริษัท พี บี Furniture วันนั้นแม่ไป ไปไปบริษัทเขาอ่ะโอ้ยแบบ บริษัทเขาอ่ะหนึ่งไร่เลยนะ ไม่มีหนี้สินเลยเก่งมากแบบว่า ตอนอายุยี่สิบสี่อ่ะเขาไม่ได้เรียนต่อไง แล้วก็เขาก็มาตั้งบริษัทเลยสร้างด้วยสองมือของเขาเองนะอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูว่าคุณปอคนนี้เป็นใคร เดี๋ยวเอาให้หน้าให้ดูจ้ะ อายุสามสิบสี่เอง เป็นเจ้าของบริษัทตั้งแต่อายุยี่สิบสี่ แล้วก็ทำบริษัทมาเนี่ยจนทั่วประเทศเลยร้านอาหารสั่งจากเขาหมดเพราะของเขาถูกถูกกว่าร้านอื่นน่ะสมมุติร้านอื่น เจ็ดพันกว่าเขาขายแค่สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เขาขายถูกมากไงคนคนนี้ขายถูกเก้าอี้หลักร้อยหมดเลยนะ โต๊ะก็หลักหลักพันแบบแบบสวยๆทั้งนั้นเลยอ่ะแบบดูไฮโซ ดูมีราคา เนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะคนนี้คนนี้ยังหนุ่มอยู่เลยหล่อมากเลยเหมือนกับพระเอกเกาหลีพระเอกฮ่องกงเลยคุณปอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง <laughs> คุณปอคุณปอ นี่เมื่อกี้นี้ คุณปอนี่ไงอะ เมื่อกี้นี่นี่ให้คุณผู้ชมดูแม่ไปโรงงานเข้ามาแล้วนะ นี่จ้ะนี่จ้ะนี่นี่คนนี้คนนี้คนนี้หล่อมากอย่างกับพระเอกเกาหลีพระเอกฮ่องกงอายุสามสี่เปิดบริษัทที่เขาหนึ่งไร่นะไม่มีหนี้สินเลยและส่งออกไปทั่วโลกเลย นี่นี่คนนี้คนนี้คนนี้หล่อมาก อืมคุณปอเจ้าของบริษัท พี บี Furniture เจ้าของบริษัท พี บี Furniture จ้ะ อืม สั่งจากเขาได้เลยแบบว่าเอาไปใช้ที่บ้านก็มีนะคะ สวยๆหรูหราแล้วหลักร้อยหลักพันเท่านั้นเองถูกที่สุดในประเทศไทย แล้วก็ทุกร้านอาหารในสั่งจากเขาเลยนี่เข้าไปในเพจเขาก็ได้นะคะเนี่ย พี บี Furniture เก้าอี้โต๊ะเห็นไหมคะเฟอร์นิเจอร์บ้านร้านอาหารผับบาร์คาเฟ่เข้าไปในในเพจเขาเลย Facebook เพจเขาเลยค่ะเข้าไปได้เลยค่ะ